สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับ แบบนี้แบบมา บ้านหลังนี้เป็นบ้านของน้องผมครับของผมยังทำไม่เสร็จเลย เออแค่วางได้เลย ผมวางแค่อย่างเดียวที่บ้านหลังนี้อ่านดูอะไรตอนนะครับ ผมใช้เวลาทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว นี่ผมแค่มองใจเฉยๆมันไม่มีที่วางแล้ววันนี้แหละ นี่คือนี่คือบ้านผมนะครับผมพาไปดูบ้านน้องผมนะครับบ้านน้องผม น้องผมเขาห้ามให้ดูอ่ะผมจะดูอ่ะโอเคป่ะ ครับเนี่ย นี่มองใจใจละ นี่นี่ไอ้ทั้งสองนะครับ โอ้ยังไม่เสร็จด้วย คือน้องเขาอัดนี่คือน้องผมเขาอาจทำทั้งทำทั้งสามต่อฮะ แต่เขาไม่มีเวลาว่างทำเขาเขาทำแต่งานตอนนี้การบ้านเขาเยอะ นี่ครับคลิปนี้ผมก็มีการบ้านครับเนี่ยผมยังไม่ทำขี้เกียจ ตอนนี้ผมมาแค่แนะนำแนะนำนิดเดียวนะครับนิดเดียว ผมแค่มาบอกว่า บ้านแบบนี้ก็สร้างได้แต่ว่ามันอาจจะลายตาหน่อยนึง ฮะเป็นรูปสามเหลี่ยมเป็นโดม มันอาจจะไม่เท่ากันนะครับคือผมจ้างผมไม่ได้บักเลย นี่ครับ คงจะถูกใจอะไรคงนะครับเพราะว่าบางทีผมสร้างแบบมั่วๆเอา ผมเพิ่งผมเพิ่งนึกออกครับว่าบ้านแบบนี้ก็สร้างได้ ผมได้ไหมครับมาเกือบสองสามปีผมเพิ่งนึกออกสร้างแบบนี้ได้คิดดู ขอบคุณที่ติดตามผมนะครับขอบคุณมากเลยครับ